สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเริ่มโปรเจกต์คลิปของเพลงเปิดเกม แล้วก็ระบบตัวเกมของ Mobile Suit Gundam Seed Destiny ภาคกองทัพโลกปะทะ ZAFT Topaz นี่ก็คือภาค 2 มาเริ่มรับชมแบบอรรถรสกันได้เลย โอเค เราต้อง ถ่ายทำ cutscene ของเกมแบทแมนนะ ทุกท่านอาจจะชอบไหมครับ งั้นรอ อย่าเพิ่งใจร้อนผม รอกันไปก่อนนะ รอก่อนนะครับ ขออภัยด้วยผม เพลงมาติดลิขสิทธิ์ครับผม เราขอกราบขอโทษด้วยครับผม อันนี้มีระบบต่อสู้กันเอง1ใน2 Arcade Pass อันนี้ก็มีแบบนี้ด้วย Gallery Option ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ลากันไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ